สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับตู่ที่นี่ Angel Guidance ค่ะ วันนี้เราโชคดีเป็นวันที่ 3 กันเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่านี่เลยค่ะ ได้ไพ่พระแม่ลักษมีค่ะ พระแม่ลักษมีเนี่ยค่ะ เป็นไพ่ของโชคลาภแล้วก็อำนาจวาสนาบารมีเลยอะค่ะ ดีกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ ไหมคะ โอเคค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ช่องเราค่ะ ก็ต้องมีคนนี้พี่แก้วตาค่ะ มาเคลียร์พลังงานโลกร้อนหรือว่ามีมุมใดมุมหนึ่งที่มีพลังงานลบๆหลงเหลืออยู่ คนนี้จะไปกวาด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 ก็เผื่อเพื่อนๆติดมาจากที่ใด ๆนะคะ ก็ภาชนะว่างแล้วค่ะ คนนี้เติมเต็มให้นะคะ ห้ามโกรธห้ามงอน ห้ามงอนนะคะ นึกถึงหยกกายสิทธิ์เท่านั้นค่ะ ใจร่มๆนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ได้ไพ่พระแม่ลักษมีดารารับเชิญเนี่ย หายากมากเลยเพราะว่าคุณสมบัติของท่านนะคะ เพียบพร้อมมากๆเลย ก็ได้ amethyst นะคะ amethyst จะเป็นหินที่ครอบจักรวาลเลยอะค่ะเอาถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเคยเรียนเรื่องจักระหรือว่าทราบเกี่ยวกับเรื่องจักระเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวจักระที่ 7 ก็คือจักระมงกุฎตัวสุดท้ายเลยอะค่ะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับปัญญาอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ คนนี้ก็หมายถึงอำนาจวาสนาบารมี พลังงานแห่งสติปัญญา คือมีคนเคารพยำเกรงอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเพื่อนของเอมมี่นะคะ อยู่ตระกูลเดียวกันค่ะ ชื่อเอมม่าค่ะ ก็ชวนเพื่อนมาด้วยค่ะ มีเพราะว่าความเพียบพร้อมของพระแม่ลักษมี amethyst บอกว่าคนเดียวสู้ไม่ไหวค่ะ ก็เลยเชิญนี่นะคะ เป็นโอปอลจากประเทศออสเตรเลียค่ะ อันนี้ลูกค้าตุ่มให้มานะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นโอปอลสีน้ำเงินค่ะ อันนี้ก็ลูกค้าให้เช่นเคยค่ะ โอปอลจะมีหลายสีมากแล้วก็เป็นที่ได้ของขวัญมาเพราะว่าตัวเองเกิดเดือนตุลาแล้วก็โอปอลเป็นอัญมณีประจำเดือนตุลาค่ะนะคะ เขาก็จะหมายถึง โอปอตามตำนานก็เหมือนว่าเป็นอัญมณีที่ตกลงมาจากสวรรค์เลยอะค่ะ เขาจะมีความเหมือนกับลึกลับนิดนึง เพราะว่าเขาจะสามารถ สีเขาจะเปลี่ยนได้ด้วยอะค่ะ จะเล่นแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนจะเป็นสีรุ้งเมื่อโดนกับแสงอาทิตย์อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัย ความร่ำรวย แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องวาสนาอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ โชคลาภประมาณนี้เลยค่ะ ก็พระแม่ลักษมีนะคะ ตามตำราค่ะ ท่านจะถือกำเนิดมาจากฟองน้ำตอนที่ว่าเหล่าเทวดาแล้วก็เหล่าอสูรกวนน้ำกวนเกษียรสมุทรอะค่ะ แล้วก็จะเกิดฟองน้ำขึ้นมา แล้วท่านก็ถือกำเนิดมาจากที่ว่าเขาทำน้ำอมฤตอะค่ะท่านก็ถือกำเนิดมาแล้วก็พระแม่ลักษมีก็เป็นพระมเหสีของพระนารายณ์ค่ะ ท่านเป็นเทพีแห่งโชคลาภ ความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จทางการเงินทองเงินทองไหลมาเทมาก็แบบหลั่งไหลมาแบบไม่ขาดสาย ก็ท่านจะสื่อในเรื่องของกิริยามารยาท นอกจากเรื่องวาสนาบารมีอำนาจอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นตัวแทนของเหมือนกับมีกิริยามารยาทเพียบพร้อม แล้วก็วาจาไพเราะ หรือว่าปิยวาจา อาจจะไม่ได้ว่าเป็นคนที่พูดเพราะค้าขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงว่าพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นนะคะ ก็อันเนี้ยค่ะอยากจะขอย้ำนิดนึงเพราะว่าได้ตั้งแต่โตมาก็โดยเฉพาะคนไทยมักจะทักกันด้วยเหมือนกับสมมติเราเจอไม่ได้เจอเพื่อนมาสัก2อาทิตย์3อาทิตย์เหลือหรือแบบนานอะไรประมาณนี้นะก็สมมติว่าเพื่อนเขาอ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้นเลยอะไรเงี้ยเราจะพูดตรงมากค่ะ โอ๊ยเธออ้วนขึ้นนะหรือไม่ก็พอแบบคุ้นสักนิดนึงอีอ้วนหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดไหมคะว่าคนฟังเขาจะรู้สึกยังไงว่าอุ๊ยเขาไม่โกรธหรอกอะไรเงี้ยแต่ตุมว่าเขารู้สึกนะคะ อย่างเห็นบ่อยมากเลยค่ะว่าอุ๊ยเธอทำไมโทรมจังเลยอะไรประมาณเนี้ยหรือแบบอย่างอาชีพของพวกเราจะโดนแดดกันบ่อยอะไรเงี้ยอุ้ยดำอะไรเงี้ยแต่อย่างตุมอะคือดำมาตั้งแต่กำเนิด แล้วก็ช่วงตอนตั้งแต่ประถมมาเลยค่ะ จะโดนเพื่อนล้อเรื่องดำเนี่ย จนเพราะว่าคนไทยจะชอบผู้หญิงที่ผิวขาวใช่ไหมคะ ก็เพื่อนๆไม่เคยทราบเลยว่าเราอะรู้สึกว่ามันเป็น เหมือนแบบ เป็นปมด้อยอย่างรุนแรงเลยเพราะว่าไม่ว่าจะไปไหนเขาก็จะขุดเอาเรื่องเนี้ยขึ้นมาพูดอีดำไอเฉาก๊วย นุ่นเม็ดนะอะไรคือแบบสรรหาตอนหลังๆก็แบบน้องดำ .com อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หมาดำมั่งอะไร คือ ไม่คิดเลยว่าเราอะรู้สึกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อยากจะให้เพื่อนๆอย่าบูลลี่กันเลยอะค่ะ ถึงแม้ว่าตอนเนี้ย เราเรียนรู้มีการพัฒนา ใครจะมาแซวหรืออะไรเราก็ไม่โกรธหรืออะไรแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนที่เราเป็นเด็กๆอะ สภาพจิตใจร่างกายหรืออะไรเราก็ยังไม่ได้แบบว่าโตเต็มที่ใช่ไหมคะ เราก็ยังไม่ได้เป็นคนที่แข็งแรง ไม่ได้มีวัคซีนฉีดอะไรแบบเนี้ยเราก็จิตตกช่วงนั้นยอมรับเลยก็ไม่อยากไปโรงเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนที่ขาวๆมาบ้านก็รีบไปเอาแป้งมาทาอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบมองย้อนไปแล้วรู้สึกว่า คำพูดของคนอะมันเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านพูดจริงเลยค่ะว่า ไม่มีอาวุธใดร้ายแรงเท่ากับคำพูดของคนนะคะแต่ตอนเนี้ยไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วถึงจะมีคนบอกว่าอีดำนางดำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็แบบ แก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่า ณตอนนั้นก็คิดเลยว่า ฉัน ไม่เอาไม่มีแฟนผู้ชายไทยก็ได้เพราะว่าเราแบบขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเบี่ยงไปที่ฝรั่งเพราะว่าฝรั่งเขาชอบผู้หญิงผิวดำผิวคล้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเห็นไหมคะว่ามันมีอิทธิพลต่อชีวิตขนาดไหนอะไรเงี้ยถ้าสมมติตอนนั้นอะตุ่มข้ามไอ้ตรงนั้นไม่ได้อาจจะเป็นซึมเศร้าหรืออะไรเลย แล้วก็แล้วคนที่โดนแบบโดนคนที่พิการอะไรเงี้ยจำได้ว่ามีเพื่อนที่เขาอาจจะแบบ แขนเขาลีบหรือว่าไม่ปกติหรืออะไรเงี้ยเพื่อนก็ล้อค่ะ ตอนนั้นเราก็แบบสงสารเขามาก แต่เราก็ไม่กล้าไปท้วงอะไรเพราะก็กลัวเพื่อนอัดเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ฝากไว้เลยว่าบูลลี่เป็นพลังงานลบ ก็ ให้เพื่อนเพื่อนของ FC ของช่องตุ้มเนี่ย จะไม่ทำเป็นอันขาดเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ก็พระแม่ลักษมีนะคะ บอกว่าท่านมาปรากฏกาย ก็แปลว่า FC ของช่องตุ้มนะคะ คุณคือบุคคลที่สั่งสมบุญมาตั้งแต่อดีตชาติมาแบบยาวนาน เป็นคนที่ชอบทำบุญชอบ ใส่บาตรบริจาคช่วยเหลือผู้อื่นทั้งทรัพย์สินเงินทองของกินหรือแม้แต่ ให้ ให้คำพูดในการปลอบประโลมในการแก้ปัญหา เห็นใครที่แบบไม่สบายใจหรืออะไรก็เข้าไป เธอเป็นไงบ้างทานข้าวหรือยัง เอาน้ำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ใจนิดนึง เออ เป็นอะไรหรือเปล่า หรือถ้าเราเป็นผู้ชายเราเอาไปตบไหล่เขา เฮ้ย มึงเป็นไงวะ อันนี้อาจจะไม่ตรงว่าเป็นวาจาไพเราะหรือว่าปิยวาจา แต่ในที่นี้นะคะมันแปลว่าคำพูดที่เป็นบวกอะค่ะ หมายถึงว่าคนฟังอะฟังแล้วรู้สึกถึงความเอาใจใส่ว่าเราแคร์เขาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์เราหรือว่าสัตว์หรืออะไรเนี่ยค่ะ เราไม่อยากจะอยู่โดดเดี่ยวคนเดียว เราอยากต้องการความรัก เราต้องการว่าถ้าเราเกิดปัญหาหรืออะไรเหมือนกับว่ามีที่ยึดเหนี่ยวอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็อยากจะฝากให้ FC ของคุณนะคะ เป็นคนที่สนใจในรายละเอียดว่าคนรอบข้างเราเป็นยังไงอะไรบ้าง อะไรที่เราพอจะช่วยได้นะคะ ก็พลังงานบวกเท่านั้นถึงจะพาให้เราไปรอดตลอดรอดฝั่ง และก็ท่านบอกว่าพลังงานบวกของพวกเราบุญบารมีผลของบุญกุศลที่ทำไว้ จะทำให้คุณได้ยศศักดิ์อำนาจบารมี โชคลาภเงินทองชื่อเสียง แบบมาแบบสูงส่งมาเสริมให้เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ เชื่อตุมนะคะ ก็วันนี้พี่แก้วตาหยกกายสิทธิ์ โอปอลทั้งน้ำเงินแล้วก็ขาว แล้วก็อเมทิสต์นะคะ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ พบกับตุมกับ Angel Guidance ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ